สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เรามาเกมนารูโตะครับ
กำลังถ่ายวิดีโออยู่
รีวิวเกมนารูโตะนะครับ นี่จะเปิดพลังให้มันดูนะครับ
ดูเขาเล่นนะครับ
นี่ครับ เนี่ยมันก็เหมือนกันนะครับ พลังแต่ท่าก็ไม่เหมือนนะครับ
ดูเขาเล่น
นี่พวกตัวครับ นี่ซาสึเกะ อันนี้เป็นร่างแบบตอนโต รูปภายนอกเวลาเราเล่นมันก็จะเป็นแบบนี้นะ แต่เวลาเปิดข้างในมันก็จะเป็นตามแบบอันเก่า อันนี้บางตัวก็จะบั๊กนะครับ อันนี้ก็มันจะเป็นร่าง แล้วจะ อันนี้อุจิวะชิซุยครับ อันนี้อุจิวะซาสึเกะ จะเปิด แล้วจะเล่นซาสึเกะให้แสดงดู นี่คือวิธีทำให้พอส แอบเวลาพอสร้องแล้วก็แค่ อันนี้มาแล้วครับ อันนี้ตอนโตจะเป็นแบบนี้ครับ
น้องพอส
ครับ ตอนนี้ก็อยู่กันหลายคนครับ อันนี้อยู่บ้านย่าครับ ถ้ามีเสียงก็ขอด้วย เราไม่เน้นพูดคำหยาบ
เยอะ
นี่ครับ
ไปไหม
อันนี้คาถาไฟ พลังมันจะมีการนับด้วย
เรื่องนี้
บางตัวก็ไม่เก่งนะครับ เนี่ยตัวแบบนี้นะ ตัวจะเป็นบั๊กครับ อ้อ ต่อเลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะเคลื่อนย้ายนะครับ แต่ถ้ามันแหลกก็ขออภัยด้วย ตอนเล่นมันจะเร็วนะครับ แต่เวลาลิงก์ก็เดี๋ยวดูก่อนจะทิ้งให้นะครับ เราทำ 34 วิครับ เราต้องปกป้องตัว นี่เป็นตอนเดอะลาสนะครับ อันนี้คือพวกเรา ถ้าตัวไหนมันไม่โจมตีเราเป็นพวก แต่ถ้าตัวที่มันเป็นเลือดสีแดงแปลว่ามันเป็นศัตรูนะครับ เนี่ย มันก็จะแสดงออกมา นี่คือเลือดของเรา เราใช้ตังค์เพื่อซื้ออาหารนะครับ บางครั้งมันก็จะกดไม่ได้ ถ้าตังค์เราหมด เราก็จะไม่ชนะ ตัวโหด เขาอะอยากเปลี่ยนตัวกดสต็อปแล้วก็กดออกไป เนี่ยเวลาตายแล้วมันก็จะมีน้ำ เนี่ยพอตายแล้ว นี่คือเลขเวลาตายของเราครับ พอมันถึงปุ๊บเราก็จะเกิดใหม่นะครับ นี่ก็เป็นสต็อป
ไหน
ต่อมาไปแล้วครับ
เจ้าจอจูจะมันเจนจ้าจะมันเขาเจีย
อันนี้ครับ เราขอสต็อปต่อแล้วนะครับ นี่ครับ เราจะปิด เวลาปิดฉากมันก็จะตายนะครับ แต่พลังมันก็มีแค่นี้นะครับ เวลาจะซื้อมันก็จะมีตังค์ครับ อันนี้คือตังค์แล้วครับ แล้วเราจะเล่นให้ดูครับ ไปต่อแล้วนะครับ ตังค์มันใช้ 50 บาทนะครับ ภาคครับ อันนี้เป็นภาคลุงมด แต่ถ้ามันแหลกก็ขออภัยในการเล่นด้วยครับ ฐานเราก็จะพังแล้วครับ เราจะบุกไปโจมตีครับ ถ้าคุณเจอลูกบอลแบบนี้ คุณต้องรีบหนีนะครับ เฮ้ย หนีน้องเร็ว ครับ เนี่ย สังเกตพลังอันที่ 3 พลังอันแรกจะโหดที่สุดนะครับ แล้วเราจะไปลองตัวใหม่บ้างนะครับ แค่หน้าแรกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องเอะใจ กด Free Battle เป็นตัวที่ นี่โอบิโตะนะครับ นะครับ โอบิโตะ เราจะมาใช้อุซึมากินารูโตะนะครับ เราจะให้น้องเราช่วยบ้างครับ
ครับ
สวัสดีครับ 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 น้องเป็นคนขี้อายครับ เขาไม่กล้า เขาไม่เคยทำ
มาทำกันนะครับ มาเคยทำ
ไม่ค่อยใช้ อันนี้น้องเล่นนะครับ อันนี้จะเป็นกระสุนวงจักร
ครับ
โอ้ย พี่จะพูดทำไม ลงจริงนะ ไม่ได้ลงปลอม เนี่ยครับ เปิดตรงนี้ครับ เมื่อกี้นี้พี่เขาปากเสียครับ ปากป้าง ปากโป่งนะครับ อุ้ย พี่ทำอะไรยัง พี่ไม่ดูนี่นะ พี่เขาพูดขำๆครับ ถ้าไอตัวที่เป็นแบบ มันอยู่ตรงช่องมินาโตะ มันจะเก่งนะครับ เป็นฉบับโปรครับ ภาคนี้มันก็ไม่ได้โปรหรอกครับ แต่ไอตัวนั้นมันเป็นตัวโปร อันนี้ครับ น้องกำลังสู้ครับ นี่มันกระสุนวงจักรครับ พลังอันที่สามพลังตัวนี้จะโหดที่สุดนะครับ นี่คาถาแยกเงาครับ อันนี้น้องเล่นครับ ไม่ใช่ผมเล่น เดี๋ยวคุณคิดผิด นี่พลังนี้ปล่อยแล้วดิ
หลบก่อนดูโพสต์ไอ โพสต์
พี่มีเน็ตไหมล่ะ ทำไมเปิด channel ให้ดู พิมพ์ชื่อหนูไปเจอเลย ตอนนี้ครับไปเลยไปเลย
จะติดนาคราช
เจอไหมพี่ อิมึง นะ ประหลาดวาลี่
เจ๊มาทำอะไรกันวะ อันนี้เอาของหนูเนี่ย
จ๊ะเอ๋ ตอนนี้เรายังไม่สับตัวผู้เล่นครับ ดูซิว่าน้องเขาจะทำอะไร ปล่อยพลังได้เลย ถ้าไม่ปล่อยกูก็จะตาย นี่หายหน้ากันไหม
ใครหยอก
นี่ตามคลิปตลกครับ
ใครหยอก แกไม่หยอก
ตรงกลางจะเป็นคาถา ตอนนี้น้องก็จะแสดงพลังให้ดู นี่ปล่อยพลังเลย นี่แหละครับ ไอที่ช่องนี้ก็ไม่ค่อยรู้ครับ นี่ครับต้องไปทำลายฐานมันนะครับอันนี้คือฐานของเรา ฐานสีฟ้าคือฐานของเราครับ ฐานคือเป็นแผนเมนูครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหนครับ
เก็บ อิง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตอนนี้น้องก็เวล3อยู่นะครับ ไปพลัง ตอนนี้น้องไหวอยู่ไหมครับ ไหวครับตอนนี้น้องผมไม่ไหวแล้ว
เป็นยางอ่อนไปหมดแล้ว
นี่พี่เขาก็ชอบ
หนูจะไปไหน
ไม่ดีครับชอบพูดไม่ดีครับ
อันนี้ชอบพูดไม่ดีชอบพูดให้ เดิน
เขาไม่เคยเล่นครับ
ฟัง ว่ามันไร้สาระแค่ไหนเลยไม่เล่น
เกมนี้ก็ไม่ได้ไร้สาระนะครับ สำหรับคนที่เล่นไม่เป็นก็ ขอความเสียใจด้วย เขาเล่นไม่เป็นก็เขาก็เลยเก็บไม่ต้องใจมากครับ
มันไร้สาระเลยไม่เล่น
ไม่เคยเล่นครับอันนี้ ก็ขอบอกว่า กดติดตาม ตั้งหลายคนแล้วครับก็กดติดตามพี่เวฟ พี่แชมป์นะครับ ก็พี่แป้งนะครับ คนไม่รู้หรอกครับ
โอ้ย ใครแป้งรู้
คนไม่รู้จัก
อยู่เฉยๆ
บางคนก็อาจจะรู้จักพี่แป้งครับ พี่แป้งเขาทำคลิปได้ดีมาก แล้วจะเปลี่ยนตัวบ้างครับ นารูโตะก็ใช้บาทแล้ว ต่อไปเราก็เปลี่ยนตาเลยครับ
เอาเกียร์
ตัวต่อไปไปดูกันเลย
ก็เป็นโอบิโตะ ก็กำ กำ กูนี่แหละ
ต่อเลย นี่ครับ ด่านมันมีหลายนะครับ นี่ด่านทะเล
อย่าเด้อ อย่า
นี่คือพลังของมัน มินาโตะจะเป็นช่องของซาอิครับ แป๊บหนึ่งครับ อันนี้ก็ต่อครับ เนื่องจากเราไม่ได้เอาลงในคอม เพราะตอนนี้ผมก็กำลังติดตามคนที่ทำไมน์คราฟต์ ก็เช่นพี่แชมป์กับพี่เวฟ ข้าวหมด อดกิน ขอร้องเพลงนี้ให้คนที่ไม่ได้กินข้าว ต้องขอแสดงความเสียใจ
มึงนั่นแหละ ครับ นี่
นี่ครับ
โอ้ ตุ้ม อ๋อ ตี ตีที่แดงเลย ตีโป๊ะเลย เลย
ต้องยอมรับความเป็นจริง ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ